ช็อกทั้งบางนางเอกดังเผยที่จริงอายุ 43 ไม่ใช่ 35 ฮือฮาสะเทือนวงการเมื่ออีการยอง นักแสดงสาวจากซีรีส์เรื่อง Love, Feed Marriage and Divorce ออกมายอมรับว่าอายุจริงของเธอปัจจุบันนั้นอายุ 43 ปีแล้วไม่ใช่ 35 อย่างที่เข้าใจผิดกัน โดยอีการยองเผยกับทางทีวีโชซันเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคมที่ผ่านมาว่า จริงๆ แล้วฉันเกิดปี 1980 ในปีวอกค่ะ ซึ่งคำสารภาพนั้นได้รับความสนใจและช็อกชาวเน็ตไม่น้อย เพราะนี่หมายถึงว่าเธอจะมีอายุมากกว่าอายุที่แจ้งไว้ในโปรไฟล์วงการบันเทิงถึง 8 ปี อีการยองเผยต่อว่าเมื่อก่อนฉันเคยเป็นนางแบบ ซึ่งในวงการจะมีการเปลี่ยนอายุของนางแบบนายแบบให้เหมาะสมกับงาน ดังนั้นข้อมูลนั้นจึงถูกโพสต์ออกมาผ่านทางออนไลน์ โดยที่ฉันไม่รู้ เธออธิบายต่อว่า เธอไม่มีโอกาสแก้ไขข้อมูลโปรไฟล์ของเธอ หรือมีโอกาสอธิบายกับสื่อ เนื่องจากเธออยู่มานานและไม่มีเอเจนซี่ที่คอยดูแลจัดการเรื่องต่างๆให้ก่อนที่ต่อมาเธอจะสามารถแก้ไขความเข้าใจผิดของโปรไฟล์เรื่องอายุของเธอได้ หลังจากที่เธอเข้าร่วมกับต้นสังกัดใหม่